นั่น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 มันเป็นใครทำไมมันกล้าขวางทางอัศวินอย่างข้าได้
อ้าวข้าไม่อยากจะเชื่อเลย
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพื่อนนายกำลังหลงทางใช่ไหม
ข้าซื้ออุปกรณ์ที่ดีที่สุดเกาะยังหรูเชือกยังแข็งแกร่งไอ้พวกตัวตลกที่แสนหยิ่งยโสแกไม่รู้หรอกว่าแกน่ะกำลังพลาดอะไรไปเอ๊ะนี่นายดูเหมือนอัศวินเลยนะข้าได้ยินมาว่าถ้าข้าล้มอัศวินได้ ข้าจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศอัศวินบาสที่แสนยิ่งใหญ่ชื่อนั้นฟังดูดีใช่ไหมล่ะพวกนั้นจะไม่มีทางเลือกนอกจากยอมรับข้า
กระโดดนะประมาณนี้แล้วทิ่มลงทิ่มลงทิ่มลง ถ้าเกิดว่าตอนที่มันหมุนอยู่เนี่ยผมจะไม่สามารถใช้ท่าทิ่มลงได้เว้ย แล้วนี่กูจะตายนะเนี่ย มาสิมามาลองดูมาลองดูมาลองดูเอามาตายอยู่เว้ยถึงแม้ว่าเลือดผมจะ <laughs> เหมือนไม่ทิ่มลงวะ เออถึงแม้ว่าเลือดผมจะน้อยนะแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่แพ้อย่างแน่นอนเพราะว่าผมไปหา Topple King มาแล้ว มา ผมไม่เอานี้เอาจบแล้วเหรอ อุ้ยเปลี่ยน map เว้ยแป๊บนึงนะผมไม่ขอที่เติมเลือดมา ย่า เลือดเต็มบอกเลยว่าผมไม่มีทางแพ้ ทิ่มไปหนึ่งที อืออืออือทั้งเลือดทั้งมานาเต็มมาทุกคนไม่นะปับปับปับ ปับ อีกอีกสองที ปับชึบโอ้โหโคตรขี้โกง นี่คือการเจอกันครั้งแรกระหว่างผมแล้วก็ไอตัวนี้
ตอนนี้พวกมันคงไม่ยอมให้ข้าเข้าไปใน The Order แล้ว
มันร้องไห้เป็นเพชรว่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเมืองกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปลุยแมปภูเขาไฟ ใช่ต้องผ่านภูเขาไฟก่อนถึงจะผ่านตรงนี้ได้ สำหรับอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านคนเช่นกัน ขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ กระโดดไม่ได้พอขึ้นมาด้านบนแล้วจะเจอกับ คนทำชุดเกราะเหรอฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ยา ไอ้ยาโอ้อยากมีเงินเยอะเลยอันนี้ แปดพัน ตอนนี้ผมกลายเป็นอัศวินแดงแล้วเว้ยสำหรับ skill ที่ผมใส่เอาพอซื้อแล้วหายไปเลยอีกสำหรับ skill พวกที่ผมเอามาเนี่ยจะทำให้ตัวผมเวลาที่ขุดเนี่ยจะขุดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นส่วนอันนี้เวลาที่กดชาร์จแล้วเนี่ยจะเป็นการปล่อยพลังส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นการ slash to spark น่าจะเป็นกระแสไฟประกายไฟอะไรประมาณนี้ตอนที่เราสุขภาพดีมันจะปล่อยลงพื้นและก็ชุดเกราะสีแดงที่ผมซื้อมาเนี่ยจะทำให้เงินที่ผมเสียเนี่ยเสียน้อยลงครึ่งหนึ่งเหลือเงินอยู่สามร้อย ด้วยความร่ำรวยของเดียนนะฮะเดียนจะซื้อทั้งร้านก็ได้แต่ว่าเดียนเนี่ยลืมกระเป๋าตังค์โอ้อัศวินผู้สูงศักดิ์สักพันหนึ่งเด้ ตัวข้าน่ะซื้อแต่ของที่ดีที่สุดแต่ว่าการซื้อครั้งนี้โชคไม่ค่อยดีเลยสักพันหนึ่งนะหมวกช่างสวยเหลือเกินแต่ว่าฉันจะมีจ่ายไหมเนี่ยอยากได้สักพันจัง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คือพลั่วแดงเนี่ยมันจะทำให้การขุดตรงเนี้ยแค่ทีเดียวก็จะสามารถขุดได้แล้วปกติมันจะขุดหลายทีแต่ว่าพอเป็นพลั่วแดงก็คือทีเดียวเดี๋ยวทุกคนมาดูที่ชุดเกราะธรรมดา เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกสองตัวเนี่ยพอผมจ่ายเงินให้พวกมันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จ้ะ พอจ่ายให้เสร็จแล้วก็ไปเลย
หมวกที่แสนมีค่าของข้าคือหมวกเกราะที่งดงามข้าเดินทางไปไกลแสนไกลเพื่อรวบรวมหมวกทุกรูปแบบหมวกทุกใบที่ฉันสวมใส่จะมอบพลังใหม่ให้กับฉัน แล้วหมวกของนายดูท่าจะแข็งแกร่ง
มาเข้ามาไอ้โจรขโมยหมวก มาสิกลัวที่ไหนเรา เออสองเอ้ยนะ อะไรวะไม่น่าจะโดนได้ skill มันอะหรือว่าโดนได้ อ้าวก็โดนได้นี่ไม่เห็นไม่เห็นจะมีอะไรเลย หรือว่าโดน damage วะเมื่อกี้ไม่แน่ใจ ปล่อยจานเหรอวะ เดี๋ยว โอ้เย่ โอ้เย่หนึ่งสองสามสี่ ปับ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 ตีแรกมาเลยไม่กลัวเลยเนี่ย โคตรง่ายเลย โหยได้เงินมาเยอะเลยอ่ะหกพันหก
เหมือนว่าข้าจะโดนความกระหายของหมวกเข้าครอบงำข้าไปละ
เรียบร้อยเฮ้ยตอนนี้ผมมีเงินอยู่ หกพันหก แล้วว่ะในร้านนี้ซื้ออะไรไม่ได้เลย เอ้าไปอยู่ด้านบนเฉย เฮ้ยให้ของอยากดู skill นี้ว่ะ yeah มันจะปล่อยไฟลงพื้น ไปลุยด่านภูเขาไฟกันทุกคนขวามือน่าจะไปได้ ย่าพอมาขวามือแล้วลงล่างได้หรือเปล่าวะ ขอหาของแป๊บหนึ่ง จะพวกสลามไฟทั้งหลาย พวกแกน่ะไม่ตายเว้ยทิม เอ้า ทิมไม่ได้เหรอวะ ได้ปลาลงไปล่างได้หรือเปล่าวะอยากลองวะแต่ผมว่าตายแน่เลย ลองดูก็ได้ กลับมาแถวเดิมที่ตายแล้ววะ ไปข้างหน้าเลย เออ ปับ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 สวยปับปับ ปับผมไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเนี่ยจะเหยียบได้หรือเปล่า แต่ไม่ค่อยอยาก รอ เออโอเคขึ้นมาด้านบนก็ดีสลาม ปับปับปับ โคตรเปลืองมานาเลย เด้งล่างนิดนึงตบได้นี่ นี่ไงมีของซ่อน มี สองพันร้อย แล้วว่ะเดี๋ยวนะ ยิงลูกบอลได้หรือเปล่า อย่างนี้ก็สบายสิ เรียบร้อยสามทีเหมือนว่าด้านหลังขุดได้ใช่ พอเลือดเต็มแบบนี้ก็สบายแล้ว ขุดไปหนึ่งโอ้ มีมอนซ่อนด้วยแล้วป่านี่มันอยู่ในลาวาได้ด้วยเหรอ โหเลือดไม่เต็มเลยถ้าเกิดว่าเลือดไม่เต็มเนี่ย skill จะไม่ออกยิงลูกบอลไปก่อน แล้วก็กระโดดข้ามมาใจเย็นปับโอ้โหได้มานะยิงลูกบอลไม่โดน ไอ้เกือบล่วงไปตายข้ามมา ตับปับปับปับไอ้ เดี๋ยวนะ skill นี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ผ่านมารัวๆ อัศวินแดงช่างแม่งมันเอ้า มาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เออ ทิมทิม มึงรู้ทันกูเหรอฮะมึงรู้ทันเหรอเอาแล้วทำไมกด skill รัวๆวะแม่งปุ่มกดกับปุ่มตีแม่งคล้ายกัน เสีย mana ไปซะเยอะเลยขึ้นบนได้ไหมขึ้นบนได้อยู่ โอเค ไปไงไปไม่ถึง ต้องเหยียบไอ้ตัวนี้ ฆ่าไม่ได้ด้วยนะไอ้ตัวเมื่อกี้ เฮ้ย สวย เออ เออสวย มาเอาของแค่นี้เนี่ยนะอ๋อได้ตัวโน้ตแล้วไป ไปต่อไม่ได้แล้วแสดงว่าต้องหาทางกลับ มุมอับนี้ก็สบายดิเรียบร้อย ได้เลือดไม่เอาลงไปเลย อ๋อ อือโชโอ้โอ้ โอเคต้องลงมาแบบนี้เว้ย ให้ไวเออ คือถ้าเกิดว่าผมขุดหนึ่งจุดอะทีเนี้ยมันจะขุดรัวๆเลยเว้ย ผมต้องใจเย็นอันเนี้ย ขุดบนสิน่าจะใช่ ใช่ ใช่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 เสร็จแล้วก็ยิง อ่ะ สวยยิงกลับ ไม่โดน โอเค ตบบน เรียบร้อย ดะบนขุดตรงนี้ได้ น่าจะได้ skill ใหม่พุ่งไปต่อยศัตรู ไม่มีงานเดี๋ยวกลับมาซื้อหาเงินแป๊บหนึ่ง กองเงินกองทองไอ้ตุ่นบ้า เออผมจะผ่านลาวาไปได้ไงวะมันต้องมี skill ที่ทำให้ผ่านลาวาไปได้ดิแล้วขึ้นด้านบนไม่ได้ด้วย อ่า โอ้ สามพันไหม ยังไม่สามพัน อ่าสามพันเรียบร้อยเออ skill ไว้ต่อยโอเค ต้องขยันเก็บเพชรนิดนึงแล้ววะ อะไรวะเมื่อกี้ ย่า ได้สามร้อยห้าสิบเด้งขึ้นมาอย่างนี้ เออ มานี่มานี่เจ้าพวกสลามทั้งหลาย เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นเอาขึ้นไม่ได้ เอาหรือว่าต้องตีก่อนอ๋อเพราะว่านี้คือเออ แล้วก็เด้งมาอย่างนี้สวย อันนี้เด้งได้สวย มันคล้ายๆกับสปริง อ๋อ อ๋อถ้าเกิดว่าผมอยากจะผ่านลาวาผมต้องใช้ไอ้ก้อนพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วแหละ ใช่แล้วแหละลองใช้ skill หมัดสิ อ๋อต้องประมาณนี้เว้ย ปั้ง เอ้ากระต่ายเร็วรีบมาเร็วรีบมาโอ้ย ขอเก็บมานานิดนึง อันนี้น่าจะข่วนให้ร่วงลงมา แล้วก็ ให้ไวประมาณนี้ข้ามมารัวๆด้านบนจะเก็บไงวะ ได้ดิ ขึ้นขึ้นขึ้นไปไม่ได้ แสดงว่าต้องใช้สองอัน อีกอันหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็ปึ๋ง แล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วก็ข่วนไป เด้งเด้งเด้งขึ้นด้านบนต้องขึ้นได้ ใช่ เสร็จแล้วเอ่อ มีตัวโน้ตอยู่ สวย ให้ไว ให้ไว โอ้ยอันนี้เราตบกลับเรียบร้อย ดึง สวย ย่า ฮ่าแล้วก็ทิ่มลงมา ปักปักเอ้ยไม่โอ๊ย โอ๊ยพอมันทิ่มแล้วมันทิ่มรัวทุกคน ถ้าเกิดว่าผมลงไปแบบทิ่มอ่ะมันก็จะทิ่มไม่หยุดเว้ยจนกว่ามันจะเจอพื้นที่ไม่ใช่สปริง อ่ะพอตอนใช้ skill แล้วผมก็จะไม่กลายเป็นเจาะเว้ย มี skill เว้ยใช้ skill แล้วหนีแม่งเลย เดี๋ยวอันนี้รอเด้ง อุ้ย อีกรอบหนึ่ง เด้งไปสวยสวย ขอเงินคืนนิดนึง จุด save สุดท้าย ขุดได้แล้วว่ะอุ้ยขุดได้ว่ะ ได้ไก่
ข้าจะฝังแกซะ
ไอตัวนี้แม่งพุ่งไปพุ่งมาเหรอ จะเอาแค่นี้จริงๆใช่ไหม skill แกอะมา ดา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 โอ้ยโอ้ย โอเค อ๋อถ้าเกิดว่าผมโดนผลักเนี่ยผมว่าน่าจะโดน damage อะ ตรงไหนตรงนี้อันนี้มือจริง อืมอ๋อ โอ้โหถ้าผมไม่มีเติมเลือดนี่ผมอาจจะแพ้ได้เนี่ยเหมือนว่าตอนนี้มันมีเกาะไฟเนี่ยแบบมีลาวาปกคลุมเนี่ยจะทำ damage มันไม่ได้โอ้โหโอ้โอ้โอ้ มาดิ ได้ไปหนึ่งที อันไหนมือจริงริมสุดมือจริงเออได้ทีเดียวอ่ะ แล้วก็ตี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 ไม่ได้วะ My God เดี๋ยวนะ จะขุดอะไรเยอะแยะ มาสิ อ่า ไอ เดี๋ยว ปัก ปัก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  ปักโดน damage <laughs> เติมเลือดเรียบร้อยโอ้ย ไอ้ปรับปรับไม่ได้วะต่อยแล้วก็ไม่เกิด damage เออ อ่ะ มานาเป็นศูนย์เติมเลือดแป๊บหนึ่ง ไอ้ ชนะเพราะเติมเลือด โอ้ ได้เยอะอยู่เก็บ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 เงินเก็บเงิน ไม่ได้ช่วยเป็นอะไรหรือเปล่าวะ หรือว่าจะไม่ได้ของได้ตั๋วเนื้อมาอยู่ประตูน่าจะเปิดละเรียบร้อยประตูเปิดแมปใหม่ จบหรือยัง ยังไม่จบอีกเหรอ นานยังวะ เดี๋ยวลองเข้าตรงนี้ดูก่อนสามารถใช้ skill หมัดผ่านไปได้ เนี่ย เย้ อ่า อ้อ นะ ประมาณนี้ผ่านเลยมีฟองด้วยอย่างนั้นเหรอ เอ้า อันนี้จะต้องต่อยแล้วก็ปล่อยฟอง อ่าประมาณนี้เว้ย สวยเลย เก็บเงินคืนนิดนึง ไปไป ฟอง ฟองฟองสวย ได้ตัวโน้ตมาด้วยว่ะ เบ็ดเสร็จแล้วได้มา เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาทขอซื้อ skill ก่อนแล้วกัน skill นี้มันจะกดชาร์จได้เว้ย อ่า อ่าต่อมาคือชุดเกราะ สี่พัน หกพัน หกพัน แปดพัน ข้ามไปของดีสุดเลยแล้วกัน แปดพัน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม